เออสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับเอาอำนาน
สวัสดีครับ
อ่าไฟอีฟาน
ครับ
สวัสดีครับ เก่งมาก ไปไหนกันครับ
ไปที่ตลาดกันครับ
ไปทำอะไรครับ
ไปขายของครับ
ไปขายของครับอิฟานไปทำอะไรครับ
ไปขายของครับ
ไปทำอะไรครับเออขายของครับฟาอิดครับฟาอิดไปไหนครับหืม
เอ๊ะ
ฟาอิดไปทำอะไรครับ แนว
ใช่ นะ
ไปขายของกันครับ วันนี้ไม่ต้องไปโรงเรียนครับ
ทำไมเพราะว่า วันนี้วันหยุดวันเสาร์วันนี้
วันหยุดกี่วันครับ
สามวัน
สองวันเลยต้องมาช่วยมะขายของในตลาด
สองวัน
โอเค
เออ ไปเดิน.